ในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 นะครับมีดวงดาวโยกย้ายนะครับอยู่ทั้งหมดแล้วหลักๆก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์แต่เขาย้ายกันหลายรอบหน่อยนะครับวันที่ 2 กันยายนนะครับมีดวงดาวอยู่ 2 ดวงโคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับก็คือดาวพระศุกร์โคจรเข้าราศีสิงห์ในขณะเดียวกันดาวพระพุธก็เข้าราศีสิงห์พร้อมเพรียงกันตัวดาวพระพุธนั้นได้ตำแหน่งควบ2ตำแหน่งได้แก่มหาจักรและราชาโชคแต่การโคจรของเขานะครับ เข้าสู่ราศีนี้มันเป็นการโคจรแบบเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 นะครับกันยายนเท่านั้นยังไม่พอดาวดวงสุดท้ายคือดาวพระศุกร์โคจรเข้าราศีกันในวันที่ 27 กันยามีตำแหน่งเป็นนิจหรืออ่อนกำลังดังนั้นส่งผลต่อลัคนา 12 ราศีดังต่อไปนี้ครับ ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกรกฎเดือนกันยายน 2565 ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นไปในจอทิศทางที่ดีของท่านเนื่องจากว่าดาวของการเงินการทองเป็นไปในจอทิศทางที่ดีนะครับครึ่งเดือนแรกถือว่าดีมากนะครับผมดีมากๆเลย แต่หลังจากครึ่งเดือนหลังนะครับวันที่ 17 เป็นต้นไปอาจจะมีโอกาสใช้จ่ายให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหยิบยืมหรือเดินทางท่องเที่ยวแต่เตไว้บ้างเพราะเดือนที่ผ่านมาทำงานหนักเงินเยอะไม่มีเวลาพักผ่อนเที่ยวเดือนนี้และครึ่งหลังเริ่มเคลียร์งานเริ่มปล่อยวางลงบ้างมีโอกาสมีเวลาให้อิสระกับตัวเองบ้างอันนี้ถือว่าเป็นไปในแนวทิศทางที่ดีครึ่งเดือนแรกก็ยังคงเก็บเงินได้อยู่นะครับนี่คือลัคนาราศีกรกฎถือว่าดีมาก ต่อมาเรื่องของความรักนะครับอันนี้ผมว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเขาบอกเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออกไอ้วันอารมณ์ดีก็ดีจริงๆไอ้วันอารมณ์เสียขุดเรื่องเก่าๆมาเรื่องจบไปแล้วโอ้โหเอาอีกแล้วพอคนทักมาชื่อเดียวกันเอาอีกแล้วโอ้โหคนเก่าทักมาใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหเรื่องเก่าๆขุดแล้วขุดอีกจบไปแล้วก็ยัง มีวกไปเวียนมามันดับเป็นบางช่วงแล้วมันก็ติดเป็นบางช่วงเพราะดาวเสาร์ในหลักโหราศาสตร์เป็นธาตุไฟก็จริงแต่เขาถือว่าเป็นไฟสุมขอนก็เหมือน ถ่านที่อยู่ในเตาอั้งโล่ลมพัดมาก็ติดทีนึงพอลมหยุดมันก็เบาลงพอลมพัดมาเอาแล้วไฟติดอีกแล้วนี่เราจะปวดเสียนเวียนเกล้าก็อยู่อย่างนี้นะครับแต่ในจังหวะอื่นยังเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสบดีอยู่มุมสุภะเขาจะให้ความเจริญก้าวหน้าแก่คุณโอกาสให้ตำแหน่งหน้าที่การงานให้ชื่อเสียงให้ความสำเร็จเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีหน่อยแต่มันก็ต้องเหนื่อยยากนิดนึงต้องมีการแข่งขันต้องมีการเรียกว่าโปรโมทกว่าจะได้จุดนี้ได้ต้องทดสอบนิดนึงทำแบบฝึกหัดสักหน่อย เป็นพิธีก็ได้นี่เขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวดาวมันร่วมด้วยช่วยกันในขณะเดียวกันต่อมา ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไปมุมลาภะโอ้โหอันนี้ทำงานเยอะทำงานมากนะครับทำแล้วทำอีกปกติคนอื่นตกงานไม่มีงานทำแต่ราศีกรกฎ เฮ้ยเองเอางานมาให้ข้าทำพอยังวะทำไม่ไหวมันเยอะเกินแล้วนะเว้ยนี่มันกลับตาลปัตรคนอื่นไม่มีงานวิ่งหางานแทบตายแต่กรกฎในช่วงนี้ โอ้ขอเบรกไว้บ้างแหมคิวมันมารันเหลือเกินมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆหยุดไม่ไหวนี่อันนี้จะกลับตาลปัตรแบบนั้นพยายามแบ่งเวลาให้ดีนะครับเพราะว่าต่อให้ดวงดีแค่ไหนถ้าแบ่งเวลาไม่ดี เดี๋ยวมันเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อไหร่จบไอ้เงินทอง การหน้าที่การงานที่มันจะมามันก็สูญไปด้วยเพราะคุณทำงานไม่ได้มันก็อวสานไปกับคุณด้วยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องขอเตือนแต่หลังจากวันที่27กันยายนไปนะครับผมว่าเรื่องอื่นๆจะค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่ดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะครับ อันนี้ยิ่งดีฟื้นเข้าไปอีกเดี๋ยวพอตุลาเนี่ยก็จะมีบางดาวที่โอเคขึ้นนะครับแต่บางดาวก็อาจจะต้องสั่นไหวกันอยู่บ้างมันก็เป็นจุดนะครับผม <coughs> มันก็เป็นจุดที่อาจจะต้องโคจรดูปรับเปลี่ยนกันนะครับแต่ดาวศุกร์โคจรเป็น3แก่ดวงชะตาถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีเพราะมันเป็นปฐมเกณฑ์ร่วมด้วย ถือว่าเรื่องของนะครับ ครอบครัวที่ทำงานบ้านที่ดินรถยนต์เป็นในจังหวะทิศทางที่โอเคถึงแม้หลายคนบอกเอาอาจารย์ดาวศุกร์เป็นนิดนะเอานิดก็นิดแต่ปฐมเกณฑ์ร่วมแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับนี่คือบทสรุปสั้นๆของท่านที่เกิดใน ลัคนาราศีกรกฎครับ